สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งทางยูทูบหลักกับทั้งเพจครับระบบใจนมต้นคนบอกคนจากพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ จมอีกแล้ว วันนี้หนักแน่นะครับ จมอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังจะทำการเก็บกู้ครับ จมตั้งแต่ กลางเว้นแล้วล่ะประมาณจะ4 โมงแลงนะครับ ผมบ่ได้ถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่า ตอน4 โมงแลงสายแตกไปก่อน ไปอัดสายไฮดรอลิกพึ่งมา ฟ้ากระเลื่อมครับ ตอนนี้กำลังทำการเอาขี้ตมออก เอาน้ำเอาขี้ตมออกก่อน แต่งทางขึ้นใหม่ครับ โอ้ โล่มทุกมือครับ เอา ตายพี่น้องในเบื้องการเก็บกู้คือเก่าละเจ้า215 SY 215C Super ACE ขั้นเก่าขั้นเดิมครับ ติดลมคือเก่า ตอนนี้205เฮากำลัง ทำการซอยครับ ก็เหลืออีกว่าไกลหรอกสิเลี้ยวพี่น้องแต่ว่า ก็เฮ็ดยากพอสมควรนะครับ ติดลมตอนนี้ก็ เอา จังขาลุ่นตอนดึงกันครับตอนนี้เฮาก็พยายามสิเอาขึ้น หนักอยู่นะครับ ดากเปื้อนเบิดอีกละคือเก่าครับ เอาทักทายพี่น้องเด้อนะครับย่ำค่ำย่ำแลงย่ำมืด คือเก่าวันที่28ครับ วันนี้28เดือนสิงหาคม2565นะครับ กับภารกิจเดิม ภารกิจที่คุณเคยครับ โอ้ฟ้ากระเหลื่อมพี่น้องเลย จักเฮ็ดจังได ฟ้าเหลื่อมแห้ง ทำการยัดไม้กัน ถ้ายืนตรงๆให้ดึงกับว่ามีครับ ตอนนี้จานค่ำขึ้นครับนะครับ จานแรงอยู่พี่ เปื้อนหมดพี่น้อง โอ้ ทำการไต่เลยบ่ บืนเลยบ่ ก็ยังสิขึ้นอยู่เลย นี่ขึ้นอยู่ มันขึ้นใหม่เหรอ ฮะ มันขยับขึ้นมาอยู่ด้วยนะ คันมีไม้ค้ำซอยทั้งคนนี่ใครอยู่นะ ดูดครับ ตักน้ำออกก่อนดีเป็นหยัง ฮะ หมุนอยู่ โอ้ย อ๋อ นี่นะพี่น้อง หน้าฝนนะครับ ติดหล่มทุกมื้อครับ เมื่อวานก็ติด แต่ว่าเมื่อวานนี่ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง พอดี เมื่อวานนี่ยากไปแล่นหินอยู่ ไปเอาหินอยู่โรงโม่ครับ ก็เลยบ่ได้มาถ่ายนะครับ มื้อนี้ ยากเกินครับ ถ้าน้ำออกก่อนจะดีอยู่ น้ำก็ซึมเข้าเรื่อยๆครับ โอ้ น้ำก็ไหลครับ ไหลลงมาคือเก่า ตักไปก็ได้ โอ้ ก็ไม่น้ำตกไหลกลับก็มาทางเดิม ขอน้ำออกก่อนครับ นี่ก็ตักให้ตะไหลลงครับ โอ้ย เอา 3 ทุ่มผ่านไป <laughs> ยังสู้คือเก่าครับ มื้อใดก็เด็กยังเอาขึ้นได้ครับ อ๋อ ทักทายพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ในช่องอุบล ดั้มซิ่งก็ได้ ตอนนี้ก็อาจจะปวดหัวเนี่ยจักหน่อยนะครับ ไหลแนวนั้น มันสิไหล เออ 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 ฝนก็สิมาเอาฝนครับ โอ้ ใจมีใจอ่อนดิ อันนี้ก็เละเพราะคันนี้บัดนี้ โอ้ ขี้ตมเจ้าของตักขึ้นมาหั่นล่ะ ขึ้นนะลูกเอ้ย สักใส่ดินไปเลย สักใส่ดินไปเลย ขึ้นมาลูก ขึ้นมา โอ้ย สักใส่ดินไว้น่ะดีกว่า ดีสุดละ เดี๋ยวจะพากันดึงกัน สักใส่ดินไปเลย เออ มันบ่ได้อยู่แล้ว สักใส่ไว้ เพราะมันดึงโตมันขึ้นได้ก็พอแล้ว เอา ถือว่าทันการครับ ฝนก็สิตกพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจครับ เทื่อที่ 4 ที่ 5 นี่แหละ ที่มาเฮ็ดอยู่นี่ติดหล่มนะครับ มีแต่อาการหนักๆ จังซี่เบิด พุ้น ซุมื้อเลย เปื้อนเบิด เอา ขึ้นแล้วครับ เอา ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางที่ซอยนะครับ ฝนก็สิตกพอดี ฝนก็สิตกพอดี ไคแน่เอาขึ้นทันนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้าเบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อ ในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับ ฝากพี่น้องให้กำลังอกกำลังใจนำแน่นะครับ ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปให้นำแน่เด้อนะครับ คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ โชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ดีใจแล้วล่ะวันนี้ ขึ้นแล้ว ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ